สวัสดีค่ะ ปรางอภินาราศรีกาญจนานะคะ ปัจจุบันทำบริษัท You Drink I Drive นะคะ เป็น professional driver ที่ไปขับรถนะคะ ให้กับทุกคนที่ไปปาร์ตี้ตอนกลางคืนนะคะ แล้วตอนนี้ก็มี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ วันนี้ปรางก็จะมาโชว์ว่า what's in my bag นะคะ มีอะไรอยู่ในกระเป๋าของปรางบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ สมมติว่าถ้าอยู่ในรถนะคะ แล้วก็เสร็จจากที่ประชุมปั๊บขึ้นรถมาเนี่ย ก็จะต้องมีการ touch up หน้าก่อนนะคะ จริงๆ ปรางเป็นคนที่ผิวแพ้ง่าย อย่างแรกก็คือจะต้องฉีดตัว อีฮาดะสเปรย์นะคะอันนี้มันกัน พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวด้วย คือจริงๆ แค่อากาศเปลี่ยน ฝนตก แดดออก พักเที่ยงทาน outdoor แล้วก็ขึ้นรถมาเนี่ย ผิวก็แพ้แล้วค่ะ ก็จะใช้ตัวนี้ฉีดก่อน มันก็จะเป็นแบบละอองนาโนนะคะ ที่เหมือนมีสารปลอบประโลมผิวด้วย หลังจากนั้นหน้าแห้งมากๆใช่ไหมคะ เพราะว่าเราทำงานในห้องแอร์ทุกวัน ปรางจะชอบตัว Hydrating Jelly ของ Everpink มากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะซึมเข้าไปในผิวเลย ปรางจะทาไปที่มือก่อน เสร็จแล้วตรงไหนที่หน้าลอกอย่างเช่นตรงแบบปีกจมูกอะค่ะ แล้วก็จะมีตรงคางเนี่ยชอบแห้ง แล้วก็มีใต้ตา มันจะเปลี่ยนเป็นแบบหยดน้ำเลยนะคะ ก็ทาไปเลย พอทาเสร็จแล้วนะคะ อันนี้นะคะแนะนำมากๆ ก็คือจะเป็นตัว Eye Magazine นะคะ Quick and Easy นะคะ ครั้งเดียวได้สองสีเลย คือได้สีเข้มตรงขอบตาแล้วก็ได้สีสว่างตรงเปลือกตา เทคนิคในการทานะคะ คือเอาแปรงลงไปแตะปุ๊บก็จะเห็นเป็นสีทองกับสีน้ำตาลใช่ไหมคะ เสร็จแล้วต้องหันแปรงให้ถูกด้านด้วยนะคะ เพราะว่าตอนสีน้ำตาลเข้มลง นี่ก็จะเข้มขึ้น จริงๆปางเป็นคนแบบแต่งหน้าน้อยมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติจะต้องไปงานต่อก็จะเพิ่ม glitter กับมิตินิดนึง แล้วก็ปางจะใช้นิ้วนางนะคะ เอาสีแค่เฉพาะสีทองทาไปตรงกลางนะคะ เพราะว่าเวลาแบบกระพริบตาก็จะเห็นมากขึ้นว่าเราแบบเติมอะไรนิดนึงนะคะ อันนี้ดีมากๆใช้ทุกที่เล็กด้วยพกง่ายนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นอายไลเนอร์นะคะ จริงๆอายไลเนอร์นะคะ ชอบของ Miss Andy มากของญี่ปุ่นนะ ลงน้ำ pool party นะคะ แล้วก็เคยใช้อันนี้แล้วก็เล่นเจ็ตสกีมาแล้ว ไม่หลุดเลยนะคะ ทำมาสำหรับคนที่เล่นกีฬา คือปรางจะชอบทาอายไลเนอร์ให้แบบติดขอบตามากๆ แล้วก็จะเติมเหมือนหางตายาวนิดนึงค่ะ พอทาอายไลเนอร์เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นการทามาสคาร่า ตัวนี้ค้นพบคือชอบมากๆ อันนี้น้องสาวนะคะ เป็นคนแนะนำนะคะ They Are Real ของ Benefit นะคะ สำหรับแบบสาวเอเชียนะคะ ที่มีตาสองชั้นหลบหรือตาเล็ก แล้วก็ขนตาไม่ค่อยยาวมากนะคะ กับที่ดัดขนตาอันนี้นะคะ ของซาซาจะเห็นเป็นซี่เล็กๆๆๆเป็นซิลิโคนสีชมพูนะคะ อันนี้แบบนุ่มมากนะคะ แบบถนอมขนตา ทำให้ขนตาเด้งขึ้นมานะคะ คือเหมือนตอนเช้าปางจะปัดมาสคาร่าไม่เยอะ แต่พอตอนกลางคืนนะคะเราก็ควรจะปัดมาสคาร่าเยอะนิดนึง หัวของตัวนี้มันจะมีกลมๆตรงปลายนะคะ ซึ่งตัวกลมๆตรงนี้ดีมากสำหรับคนที่ขนตาน้อยเส้นบาง ก็จะดึงขึ้นมานะคะ แล้วก็ทาข้างล่างได้ด้วย อันนี้ทาทีไรก็คือแบบทุกคนก็จะ ดี เอ็ม มาถามว่าทำไมถึงมีขนตาล่างทั้งๆที่แบบขนตาน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามาสคาร่าตัวนี้เลยค่ะของ Benefit นะคะ แนะนำมากๆ สีดำด้วยมากๆ แล้วก็เนื้อมาสคาร่าก็จะเป็นเหมือนเจลนะคะ ชอบมากตัวนี้ พอทามาสคาร่าเสร็จก็จะมาถึงคิ้วค่ะ คิ้วก็คืออันนี้ใช้ตั้งแต่อยู่มหาวิทยาลัยนะคะ คือมาสคาร่าของ Clé de Peau นะคะ Perfect Lash Effect นะคะ คือแปรงจะเป็นแบบเบามากๆ แล้วก็ซี่แบบห่างๆอะค่ะ อันนี้ใช้ปัดคิ้ว จะเพิ่มขนตาปลอมให้ด้วยนะคะ อันนี้คือถ้าไปญี่ปุ่นนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ ไปซื้อขนตาปลอมนะคะของโคจินะคะ รุ่น Spring Heart เพื่อนที่เป็นนางแบบญี่ปุ่นนะคะ แนะนำมากๆ เส้นบางมากเหมือนไม่ได้ติดเลยค่ะ แล้วก็จะใช้กาวติดขนตาปลอมนะคะของ Duo นะคะ ใช้ตั้งแต่เริ่มแต่งหน้านะคะ พี่ที่เป็น makeup artist ตอนเด็กๆ แนะนำเป็นอันเดียวที่คนใส่คอนแทคเลนส์ก็ใช้ได้ แพ้กาวอะไรเงี้ยค่ะ ใช้อันนี้ก็จะไม่แพ้เลย ไม่ระคายเคือง อันนี้มันจะเป็นแบบขนตาปลอมเบาๆ เหมือนแบบเหมือนไม่ได้ติดแต่ก็ติด เทคนิคในการทากาวขนตาปลอมของปางนะคะ คือปางจะทาบางมาก ทาเหมือนแบบแทบจะไม่ได้ติดขอบของแกนขนตาปลอมเลย เพราะว่าไม่งั้นต้องมาทาอายไลเนอร์ทับซ้ำเราก็จะดูเหมือนว่าเราทาอายไลเนอร์หนา แล้วก็เติมแป้ง แป้งที่ชอบมากเลยนะคะ ก็คือตัว La Mer ปางใช้ twelve Pearl นะคะ เป็น Soft Moisturizing Powder นะคะ ชอบมาก ละเอียดมากเหมือนไหมเลย แล้วเป็นคนทาแป้งไม่ใช้พัฟนะคะ ชอบใช้แปรง จะทาตรงคอด้วย ให้เนียนเสมอกัน สุดท้ายเอ้ยก่อนสุดท้ายสิ อันนี้คือชอบมากกิโกะเป็น natural color highlighter นะคะ มีสองสี ปางจะใช้สีม่วงตรงโหนกแก้ม แล้วก็ใช้สีชมพูอ่อนตรงนี้นะคะ ใช้ตรงสันจมูกกับตรงหน้าผากตรงเหม่งของเรานะคะ กับตรงคาง สุดท้ายนะคะ ลิปสติกค่ะ ใช้ สาม อย่างนะคะ เป็นคนที่แบบพิถีพิถันกับการทาลิปสติกมาก อันนี้เป็น Lip Glorifier นะคะของ Clé de Peau ติดมากคือจริงๆในทุกๆวันที่ปรางทำงานนะคะ ก็ใช้แค่ตัวนี้เลย จริงๆ ทาเฉยๆ มันก็จะได้แบบ tint of pink นะคะ แล้วก็ได้แบบ moisturizing ลงไปด้วย ต่อมาวันนี้เราจะไปปาร์ตี้กันนะคะ อันนี้คือสีที่ชอบที่สุดของ Lancôme นะคะ สาม สี่ หก Drama Matte ทาแล้วก็จะเป็นสีชมพูที่แบบว่าพิฆาตชมพูจริงๆ ตามชื่อนะคะ Fatale Pink แล้วสุดท้ายเป็นคนชอบอะไรให้แบบ moisture แล้วก็อยู่นานๆ ก็จะทา La Mer Lip Serum ลงไปอีกนะคะ ใน Lip Serum นี้มี Miracle Broth ที่อยู่ใน The Concentrate ของ La Mer ด้วยทำให้ปากนะคะไม่แห้งเลย แล้วก็สีก็จะนวลขึ้น และสุดท้ายท้ายสุดนะคะ ก็จะมีแบบพก mouth spray ไว้นะคะของ ด็อกเตอร์ C เราทำงานใช่ไหมคะ เราไปอีเวนต์นู่นนี่นั่นก็จะต้องแบบมีอะไรอย่างนี้เพิ่มความมั่นใจนะคะนี่ใส่กระเป๋าไปก่อน แล้วก็เครื่องประดับค่ะ อันนี้เป็นต่างหูที่รุ่นน้องทำมาให้ใหม่นะคะ เป็นตัว A นะคะ อภินรากับเลขเจ็ดวันเกิดนะคะ เป็นแบบ lucky number ของเรา แล้วก็สุดท้ายก็จะมี ear cuff เสร็จแล้วนะคะลุควันนี้นะคะของปรางนะคะ ชมพูพิฆาต <laughs> เพิ่มจากลุคธรรมดาทำงานทุกวันนะคะ แล้วก็เป็นแบบใช้สีชมพู shocking pink ทาปากค่ะ แล้วก็ตาเบาๆ ถ้าใน Trend Beauty ที่ปรางอยากลองนะคะ ตอนนี้ชอบแบบ elegant and bold นะคะ คือตอนนี้ชอบลิปสติกสีแบบเข้มๆนะคะ แบบตัดขอบปากคมๆนะคะ แล้วก็มาสคาร่าหรืออายไลเนอร์นะคะ เส้นเฉียวๆเนี่ยค่ะ เป็นลุคที่อยากลอง คิดว่ารู้สึกว่า elegant แล้วก็ดูแบบให้ความมั่นใจ